สวัสดีค่ะ วันดีฤกษ์ดียามดีที่ใช้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรประจำเดือนมีนานี้นะคะ ก็คือวันจันทร์ที่ 20 มีนานะคะ เวลา 5:20 จนถึงทุ่ม50 17.20 น. ถึง 19.50 น. นะคะ วันจันทร์นี้ขอได้ทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือเรื่องของงาน โชคลาภ ความรักนะคะ งานตอนนี้เป็นยังไง หนักเหนื่อยแค่ไหน หรือมันดีอยู่แล้ว พูดอะไรลูกค้าก็เชื่อ เจ้านายก็เชื่อ เพื่อนร่วมงานก็ดี ให้อธิษฐานตั้งจิตขอไป ตัวโชคลาภอยากได้ลาภลอยแบบไหน ขายรถได้ งานเข้ามาเยอะ ได้ลาภลอย ถูกหวยรวยทรัพย์ หรือได้ค่าคอมมิชชั่นต่างๆ หรือจะปิดงานที่เป็นโชคลาภเงินทองแบบฟลุกๆ นายหน้าค้าที่ดิน ให้อธิษฐานให้ชัดเจนนะคะ ความรักอยากได้ผู้ชายแบบไหน สูง ต่ำ ดำ ขาว หรือแฟนตอนนี้ที่คุยกันไม่เข้าใจเป็นยังไง ให้อธิบายให้ชัดเจน ณ วันนี้ยังพอมีเวลานะคะ อยากได้รายละเอียดแบบไหน จดไปให้ชัดเจน เขียนให้ชัดเจนให้เห็นภาพนะคะ ตอนที่อธิษฐานนะคะ บอกไปเลยว่าเราเป็นใครนะคะ ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด เวลาตกฟาก บ้านอยู่ที่ไหน ทำงานอะไรนะคะ อยากได้เรื่องไหน ตอนนี้มันเหนื่อยยังไง มันดียังไง ให้อธิบายไปให้ชัดเจน ไม่ว่าตอน 5 โมงหรือตอนทุ่มหนึ่งอะค่ะ จะอยู่ที่ไหน สมมุติเฉยๆว่าตอนนี้เราอยู่บน BTS นะคะ หรือว่านั่งขับรถอยู่ หรืออยู่ในห้องนอน หรือนั่งอยู่ในบ้านและ ดูลมหายใจเข้าออกยาวๆนะคะ กำหนดมาที่ลมหายใจ ตั้งสติได้แล้วคิดแล้วขอพรและให้เห็นภาพ ที่สำคัญอย่าลืมระบุระยะเวลา อย่าลืมระบุตัวเลขให้ชัดเจน การขอและอยากจะรู้ว่าฤกษ์ที่ให้ไปยามที่ให้ไปเนี้ยสัมฤทธิ์ผลหรือเปล่านะคะ ลองสร้างไทม์ไลน์ลองสร้างระยะเวลาดูค่ะ ว่าเราขอไปประมาณไหน checklist เราขอไป 100% เนี่ยเราได้มาเท่าไหร่เราได้มา 150% หรือเราได้แค่ 80% เพื่อต่อไปในเดือนเมษาพฤษภามิถุนาฤกษ์ที่เราให้อธิษฐานขอพรมาดูว่าจะได้ตามที่ต้องการหรือเปล่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเรื่องที่ขอจะต้องไม่เกินชะตาตัวเองไม่เกินเขาเรียกว่าไม่เกินดวงชะตาไม่เกินฟ้าลิขิตมานะคะขอให้เป็นจริงอย่างตอนนี้เรามีเงินอยู่ในบัญชีสัก10,000ถ้าเราอยากจะขออีกเพิ่มอีก10,000อันนี้โอเคแต่ถ้าเรามีเงินอยู่ในบัญชี10,000อะค่ะอยากจะขอให้มันเป็น10 ล้านโดยที่นั่งหายใจทิ้งเฉยๆแล้วรอให้ว่าเนี่ยฉันอธิษฐานไปวันจันทร์ที่20แล้วทุกอย่างมันต้องสำเร็จอันเนี้ยก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะคะผู้ชายเหมือนกันถ้าอยากได้แฟนดีๆแบบไหนเรานอกจากจะรอพรหมลิขิตรอคนที่ใช่แล้วเราก็ต้องทำตัวให้เสมือนว่าเราจะมีแฟนตามที่เราได้อธิษฐานไว้ด้วยนะคะทั้งหมดทั้งมวลขอให้ทุกท่านทุกคนได้ตามที่ตัวเองอธิษฐานและได้ตามที่ตัวเองต้องการโดยไม่ฝืนชะตาไม่ฝืนดวงตัวเองนะคะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ติดตามเราด้วยนะคะอยากได้เรื่องอะไรอยากขอเรื่องไหนอยากได้เรื่องอะไรเป็นพิเศษทิ้งข้อความไว้ได้เลยเดี๋ยวเรามาไล่ตอบแล้วก็มาไล่ทำให้นะคะขอบพระคุณค่ะ